ครับผม เขาก็เลยปรับมาจัดงานอีเวนต์แบบ virtual นะครับผม แล้วก็ออนไลน์ stream กันดูฟรีๆเนี่ยฮะ DC Fandome สองพันยี่สิบ แล้วก็ DC Fandome สองพันยี่สิบเอ็ด อืม จัดมาสองปีติดต่อกัน ก็ปล่อยของกัน ปล่อย footage teaser ตัวอย่างใหม่ๆนะฮะ ในช่วงสองปีที่ผ่านมานะครับผม อืม พอปีนี้แฟนๆคาดหวังว่าจะจัดครั้งที่สามขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ ก็คือเดือนหน้านี่นะฮะ ปีสองพันยี่สิบสอง
Will never be the same.
แต่ทาง Warner Brothers ประกาศออกมาแล้วนะฮะ เรียบร้อยเลย ประกาศออกมาตีหัวข่าวใหญ่ของเว็บไซต์น่าเชื่อถือก็คือทุกหัวนะครับผม Deadline Variety ที เอส อาร์ นะฮะ ว่าไม่มีการจัดละ cancel ปีนี้ อืม จริงๆผมอยากให้จัดทุกปีนะฮะ DC Fandome เนี่ย คือเป็นเนื้อหาแล้วก็เป็นรายการที่ปล่อยของ DC เฉพาะเลยจัดก็เหมือนกับ Star Wars Celebration นะครับผม แล้วก็ของ Marvel นะครับผม อืม แต่ Marvel เขาไปจับจองที่ Comic Con นะครับผม แล้วบังเอิญว่าปีนี้อ่ะมันมีงาน Comic Con นะ กลับมาจัดที่ซานดิเอโกไง อืม แล้วก็ DC ก็ไปจับจองเวทีมา เป็นงานใหญ่แล้วก็ไปปล่อยของแล้ว ปล่อยของที่ซานดิเอโก Comic Con แล้วไง ก็เลยไม่จัดดีกว่าอะไรเงี้ย อืม คือไม่มีเนื้อหาจำลงอะไรเงี้ย ถ้าเกิดมีนะ เอาเอาง่ายๆถูกไหมฮะ คือถ้าเกิดมียังมีของอยู่อ่ะ ก็จะปล่อยที่ DC Fandome แต่ไม่มีแล้ว เพราะว่า San Diego Comic Con เนี่ยเพิ่งจัดเมื่อเดือนที่แล้วเองฮะ อืม เดือนสิงหาเนี่ย ต้นเดือนมั้งนะครับ แล้วก็เนี่ยสิ่งเนี่ยมันไม่มีแล้ว เราจะไปจัด DC Fandome เดือนหน้าอีก ไม่ไม่มีอะไรจะปล่อย <laughs> จริงไหมฮะ ไม่มีอะไรจะปล่อยไงก็จัดทำไมถูกไหมฮะ อันนี้คือประเด็นหลักๆ อืม ไม่ใช่เรื่องของอะไรหรอก ไปปล่อยที่ San Diego Comic Con แต่ถ้าเกิดอ่ะ Comic Con อ่ะ ยังไม่จัดในปีนี้ ก็คงจะจัดเลยครับ DC Fandome คงจะจัดอยู่นะฮะ นะครับ ก็ที่ Comic Con ต้องไปแน่ฮะ เพราะว่าเป็นงานใหญ่มากเลย แล้วก็มีมานานละงานเนี้ย แล้วก็fanboy อะไรอ่ะ เข้าไปกันแล้วมันเสียเงินเข้าดูนะครับผม ไอ Comic Con อ่ะ เสียเงินเข้าไปดู ได้เงินอะไรด้วยนะฮะ เข้าไปดูใน อ่า ใน ในวันนั้น ในวันที่สตูดิโอตัวเองอ่ะ ไปจัดงานอ่ะ ได้เงินเข้ามาดูอะไรเงี้ย แต่ไอ DC Fandome เนี่ย มันดูฟรีนะครับผม คือจัดไปไม่ ไม่ได้เม็ดเงินเนี่ยด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกอย่างคือคอนเทนต์ไม่มี <laughs> แต่จริงๆอ่ะ จัดแหละ ในอนาคตผมว่าจัดอยู่แล้วฮะ ไม่จัดไม่ได้ อาจจะมีคอนเทนต์รองๆอ่ะ ที่ไม่ได้ปล่อยใน Comic Con นะครับผม นะฮะ ก็มาปล่อยที่นี้ ก็อย่าอย่าลืมนะฮะจำกันได้นะครับ ปีที่แล้วนะ หรือปี สองพันยี่สิบ นะครับผม ไอ The Batman เนี่ย DC Fandome นะครับ สองปีติดนะครับผมไปปล่อยของอยู่แต่ว่าบังเอิญ DC Fandome สองพันยี่สิบ หนังจะเข้าฉายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไง แต่หนังเลื่อนเลื่อนมาปีนึงเลย มาฉายปี สองพันยี่สิบสอง นะ ก็เลย DC Fandome สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะ ก็เลยปล่อยของอีกครั้งหนึ่ง The Batman เนี่ย
Music licensing reimagined.
ก็เลยได้ปล่อยของฮะที่ DC Fandome น่ะ สองปีติดเลย อืม นะครับ <laughs> เพราะเลื่อนฉายโควิดเนี่ย แล้วก็ ปีนี้ไม่มีนะครับผม ต้องติดตามกันนะ ตามกัน แต่แฟนๆอยากให้มีแหละ อืม คือถ้าเกิด DC มันจักรวาลใหญ่ขึ้นนะมันคงจะมีแหละฮะ เนื้อหาอะไรมันเยอะขึ้น อาจจะเป็นซีรีส์มาปล่อยอะไรอย่างเงี้ย เป็นทีเด็ดมาบ้างสำหรับสาวกโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย อืม ฮะ ดูช่องแชทกันหน่อยนะ